บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยโรงเรียนบ้านซำยาง
แก้วที่ มีเกลือเห็นเกลืออยู่ข้างล่างแก้วไหมคะ
กิจกรรมการทดลอง ตัวทำละลาย
ไม่มีเลย อันดับแรกเลยนะคะแนะนำอันนี้ก่อนทราย
ครูแนะนำอุปกรณ์การทดลองให้เด็กๆได้รู้จัก
เกลืออันนี้คือเกลือนะคะ แล้วก็ช้อนสองขั้นตอนแรกนะคะให้สารคามเทน้ำลงไปในแก้วนี้ค่ะเทลงไปน้ำอุ่นผสมด้วยพอดีหรือยังคะแก้วนี้แม่ครูจะเอาเกลือใส่ลงไป ส่วนแก้วนี้แม่ครูจะเอาดินทรายใส่ลงไป แล้วเราก็จะคนทั้งสองแก้ว เด็กๆลองทายซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อครูนำเกลือลงไปในแก้วนี้นำทรายลงไปในแก้วนี้จะเกิดอะไรขึ้นฮะ แก้วไหนละลายคะ แก้วที่มีอะไรคะ แก้วที่มีเกลือ แก้วดินทรายล่ะละลายไหม เอาละค่ะแม่ครูจะทดลองดู ว่าจะเหมือนที่เด็กๆทายหรือเปล่าเอาเยอะๆเลยไหม
เอาเยอะๆเอาสองช้อนไหน
ต้องเยอะๆค่ะมันจะได้เห็นชัดเจน ฮะ
สองช้อน
สองช้อนเยอะๆตึ้ม
ได้ละลายแล้วมีอะไรสีม่วงก็เป็น
ตึ้มเดี๋ยวเอาขี้ฝุ่นออกก่อนเอาขี้ฝุ่นออกก่อน
มีอะไรสี
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวค่อยคนพร้อมกันแก้วนี้ใส่อะไรนะคะ ทรายตึ้ม
ไม่ละลายอ่ะ
ตึ้ม เอาละค่ะฝั่งนี้ให้น้องอันคนฝั่งนี้ให้น้องนโมคนเอาคนดูสิคะลูก
ใช้อันดับใหญ่
คนลองดูค่ะแก้วไหนจะละลาย รู้สึกว่าเกลือสองช้อนนี่มันหายไปเลย ข้างล่างแก้วมีเกลือเยอะๆไหมคะ ไม่เลยแสดงว่าเกลือเป็นยังไงคะนี่ ละลายไปกับน้ำแล้วเอามาดูแก้วนี้มาดูแก้วนี้
ไม่ละลายเหมือนเดิม
มองดูข้างล่างสิลูก
ไม่ละลาย
เด็กๆสงสัยไหมคะว่าเกลือที่มันหายไปมันหายไปไหนใครสงสัย
มันผสมกับน้ำ
มันผสมกับน้ำ
มันละลาย
มันละลายอยู่กับน้ำแสดงว่ามันไม่ได้หายไปไหนใช่ไหมคะมันแค่ละลายอยู่กับน้ำใช่ไหมคะอะไรคะ
ไขข้อสงสัยเกลือที่ละลายหายไปไหน
ไฟไหม้น้ำเกลือที่มันละลาย
ด้วยการนำน้ำเกลือที่ละลาย
พอไหม้ออกไปแล้วมันเห็นอะไรลูก
ใส่ลงไปในช้อน
เห็นอะไรคะ
และนำมาเผาไฟ
อุ้ยเห็นเกลือแล้วค่ะ
ผลปรากฏว่ามีเม็ดเกลือออกมาให้เด็กๆเห็น
อะไรนะคะลูก เห็นเกลือออกมาแล้วพอเราเผาแล้วเห็นเกลือออกมาเลยเหรอคะลูก ที่สำคัญคือเวลาทำงานต้องเขียนชื่อตัวเองให้เรียบร้อยเพราะว่าแม่ครูจะได้รู้ว่าเป็นผลงานของใครนะคะเอาทรายลงไปยังเห็นเกลือกับทรายอยู่ใช่ไหมคะ พอเราเอาช้อนคนแล้วเป็นยังไงคะเห็นไหมคะ เกลือมันเป็นยังไง ไม่เห็นเพราะมันอะไรคะ มันละลายไปกับน้ำหมดเลยใช่ไหมคะลูกแต่พอเราเอามาเผาแล้วเป็นยังไงคะมองเห็นอะไร มองเห็นเกลือโผล่ออกมาเลยนะคะทำเสร็จหมดทุกคนเลยใช่ไหมคะทำเสร็จหมดทุกคนเลยเก่งมากค่ะ